มาร้องเพลงเก่าๆ กันสักเพลงหวานะลูกนะ เพลงนี้ถ้าว่าใครอายุไม่เท่าเราไม่ใช่จำได้ <laughs> ของมันนานแล้ว เป็นเพลงของแหวนนะ เรามีเรา แต่ไม่รู้ใครจำกันได้ไหม ถ้าไม่รุ่นอายุ 17 18 เหมือนเรา จำไม่ได้แล้วแหละ <laughs> ร้องกันเล่นๆ เลย ลองฟังเลยนะ พร้อมไหม พร้อมที่จะฟังไหม ยกมือ <laughs> นักร้องก็แก่น้อยๆ เลยแหละ แต่ว่าร้องสมัครเล่น สมัครเล่น แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน ฝ่าทางชีวิตทุกข์ไปผจญ ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง แต่มาวันนี้คลุกคลีกับเธอ อยู่เคียงกับเธอแล้วทำให้ใจมีพลัง จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง หากเดินพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ เราสองเคยผ่านชีวิตโดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเรา หากจะเดินไปทางใดไม่หวั่น จับมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงฉุดมือกันขึ้นไป จะฝ่าประจันทุกอันตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน จับมือกันไปไม่กลัวภัยพาน เสียงแก่ แต่ว่าก็น่ารักนะ ลองฟังกันแล เพราะว่านึกถึงเรื่องเก่าๆ แล้วถึงก็มานั่งร้องเพลงนี้ แต่เสียงมันไม่เต็มแต่ใด เพราะว่าบางทีเจ็บคอมั่ง ดูดยามั่ง นักร้องแก่ๆ นะ <laughs> เอา ฟังกันแล